นี่นะครับถ้าขันน็อตเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ดึงก็จะหลุดนะครับถ้ามันจะเป็นสลักประมาณขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ต้องขันน็อตก่อนนะครับน็อตอยู่ข้างในนี้นะครับนี่ ต้องดึงตัวนี้ออกมานะครับ ดึงออกอย่างนี้นะครับ ค่อยจะออกได้นะครับ นี่นะครับวิธี ถอดที่ ประมาณนี้นะครับ ถอด คอนโซลตัวนี้นะครับถอดตัวนี้มันก็มีน็อตอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้น็อตอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ และก็ มีน็อตอยู่ ที่ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันค้ำยันกันไว้เฉยๆนะครับมันไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ค้ำยันกันไว้เฉยๆ เหล็กตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ แล้วก็ไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะที่เราเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวบนนะครับ ถ้าถอดพวกนั้นออกเราก็สามารถยกออกได้เลยนะครับเพราะว่า พวกสายไฟเราก็มาไล่ถอดพวกชุดนี้นะครับ ชุดนี้ นี่นะครับก็ประมาณ ประมาณนี้นะครับก็ถอดออกได้เลยนะครับ แล้ว แล้วเราค่อยจะไปยก ตู้แอร์ออกได้นะครับ ถ้า บางคนนะครับเห็นเขาไม่ได้ถอดเยอะขนาดนี้นะครับ แต่คือผมถอดออกมาอยากมาทำความสะอาด ด้านในเพราะว่าด้านในผมมันฝุ่นเยอะเกินไปนะครับผม มันเป็นรถ เป็น สิบปีไม่เคยถอดก็เลย จะเอามาถอด แล้วปิดช่องแอร์ไว้ก่อน นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับวิธี ถอดอา ช่องนะครับ คอนโซลตัวล่างนี่ครับ มันก็มีฐานยึดอยู่น็อต ถ้านับจริงๆก็มีหนึ่ง สองแต่ตรงนี้มันจะเป็นสลักสวมกันไว้นะครับนี่ตรงนี้ ถ้าเราเอามาเข้าล็อก เอาดูเกณฑ์ตัวนั้นนะเกณฑ์เหล็กตรงนี้ นะครับน็อตตัวนี้เราเข้าไปแล้วเราก็มาจับหัวมุมใส่ตรงนี้สองข้างนะครับเหมือนกันแล้วก็ไล่ขันน็อต หนึ่ง สองสาม แล้วก็ สี่ ห้า แล้วก็ นะครับตัวที่หกมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ตัวที่หก หกตัวนะครับยกออกได้เลยแต่ต้องเอา พวงมาลัยออกก่อนนะครับเอาเอาสวิตช์ไฟ เลี้ยวออกก่อนนะครับ โอเคครับ
กดซับให้กูด้วย